สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีอีกรอบ ในเมื่อบ่ได้ไปบ้านล่านางพอล่าละค่ะ แต่มื้อนี้เป็ดไก่บ่ตายเด้อ เราสิมาแกงหน่อไม้ถุงกันค่ะไปเอาเฮือนเอื้อยเสียตุ้ยตุ้ย
วานเจมาจะเอาไก่ให้เจกินไปกินกินขาหน่อไม้อีกแล้วบ่ขาไก่
เฮ้อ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 
วันนี้ไม่ฆ่าไก่นะจ๊ะ
อืม
เอาหมอไปจะดูไว้นี่
ใส่ฟักทองด้วยบ่มีกระดูกหมูเฮ้ย
อืม ได้
ก็ใส่แกง
แม่เอามาพื้นเดียวนี้ฮะ
เออพอแล้ว ให้นางอำมาลาทาอยู่อัน นอกแกงแล้วก็ต้องค่อยเอาออก
งานเขาเพิ่งเอานะ
สองถุงบ่เฮ้ยหลายหลายเติบเนาะ
มันมีแล้วเอามากินเยอะ
จ้าเพราะว่าหาหน่อไม้สดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็เลยสิแกงหน่อไม้ถุงนี่แหละก็แซ่บคือกันนะก็แซ่บคือกัน แน่นแกงแซ่บ นางตุ๋ยว่าบ่กินเป็ดกินไก่ปะบ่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 ค่ะ
นางอามาล่ามาบัดได้ลูกบัดนั่น
<laughs> เหยียบมาล่ามา บ่ต้องบ่ต้องมือฉันมาผู้เดียวกัน
สวัสดีจ้ามื้อนี้กินแกงหน่อไม้เป็ดไก่บ่ตายเด้อค่ะ
<laughs> เพลงไว้ให้นางซีมาซะ
เออ
เดี๋ยวมาใส่หน่อไม้ก่อน มันส้มคักบ่เฮ้ย
ล้างน้ำก่อนตี้
จ้า
ล้างกันลายน้ำเด้อไปได้สุด
อืม ให้บ่ ล้างก่อนค่ะล้างก่อนค่ะเจ๊ตุ๋ยเป็นคนดังนะคะเจ๊ตุ๋ยเป็นคนดัง ดังไฟ ล้างซิปน้ำพอบ่
ไปเลย
ล้างซิปน้ำพอบ่
แล้วแต่เธอชิมเบิ่งยำล้างแล้วยำเบิ่ง
นะ
มาฮ้อนเถอะเด้บ่
อืมเองว่าธรรมดาอยู่มันนี่ อากาศมื้อนี้ธรรมดามากค่ะ
เมื่อไหร่ฝนจะตกนะ
เขาบอกว่าวันนี้แหละ
เสียงโด่งดิสิ ว่าจะเมื่อไหร่จะได้กินไข่อึ่ง
อืม
สันอย่างนะ
ไม่ค่ะ
ถ้านั้นสันกินถ้ากระปอมสันไม่กินนะถ้าเป็นไข่อึ่งสันกินนะจ๊ะ
อ่า ฉันฉันบ่คิดได้ว่าเธอบ่กินกระป๋อม
ฉันบอกกินกระปอมฉันบอกกินนกฉันบอกกินนูนะจ๊ะ
หนูฉันก็บ่กินแต่ว่านกกะกินอยู่
ฉันไปหาอยู่แต่ฉันบอกกินนะจ๊ะ
แต่ว่าบ่หา เธอส้มอ่ะ
ฉันไม่กินจริงๆนะนกหนูนี่นะ
มันก็บ่ได้ส้มเด้ล่ะเฮ้ย
ไม่ได้ส่งกับพ่อเลย
อร่อย ไหลไหลไหล ใส่ฟักทองด้วยค่ะบักอื้อหน่อยใส่น้ำพี่น้องเลย นี่คือครัวของนางหลายผู้หลายคนวะ มักครัวนางตุ๋ยค่ะมันน้อยๆแต่ว่า มันไม่รกค่ะ <laughs> เมื่อนี้มักกินแกงหน่อไม้น้ำกันนะพี่น้องเอ้ยฝีมือนางสี แซ่บแท้แน่นอนค่ะ ให้หญิงอำมาลานอน รอค่ะ อันนางตุ๋ยว่าอย่าขาเป็ดขาไก่บ่ให้ค่ะค่ะนางอำมาลามา
นั่งมาบัดได้แล้วบ่ได้กินบ่
<laughs> นางมาบ่ได้แล้วบ่ได้กินแกงหน่อไม้นี่แหละสู้นางกิน
นี่
โอ้ยมันมึงสิ มันสิบ่ชวดหม้อบ่มึงสิหุงได้จังได
น้ำมันสิติ่มบ่อันนี้เฮ้ย
อ้าวมันขึ้นหม้ออีนี่
ขึ้นกับมันสิขึ้นแห้งจำได้
ที บนาง หม้อหุงข้าวน้อยๆนึงนางสิหุง
มันยัน
เอาอ้ออีกูย่านมันบ่สุก
เขายันบ่อิ่มเด้
โอ้ยข้าวเหนียวก็มี
จงตัวนี้ไว้เนาะทาง
เออ
ตัวนี้ค่อยนี่เอานี่พอดีตัวนี้นะ
กูสิกินแต่แกงน้อย เออเอาให้ตัวนี้เถอะ
มันจะขึ้นนำได้เอากูมันเนี่ยมันขึ้น
มันสิขึงเงกๆทำโอยอยู่เท่านั้นเลย
เออ มันไม่ขึ้นมาบังดู เสียบจึกบังนี่
ค่ะ
อีหยังทงขาดบ่นี่นะ
ขาดค่ะ ไปหูให้มัน สวยๆจังว่านั่นแล้ว
จะได้พ่วงขาพวกมา จะได้ค้างคนนะบ่
ใส่ผักกระแยงแห้งนะพ่อพี่น้องโอ้ยแซ่
เออ เอายิง
บค่ะฮะ
เออเนี่ย
เอาโลด
ใส่อันนี้อยู่
คนคนหู้ดอกว่าพื้นคนในงานถนัดเฮา อืมใบยานางสวยๆจังว่านั่นแล้วจังว่าโอ้ยมาเบาเลย
ใส่อันนี้อยู่กับอะไร เป็น
มันบ่ทันได้พ่อขายแต่ตัวอีตนลูก
อีเอ็น อีเอ็นนะเบานะ
พ่อแม่หมู่เขาแหละ
โอ้ย
อยากให้ได้ลูกได้
อีเอ็นนะเบานะแม่บักนั่นนะบอก
ไปจำแล้ว
เออ
เขาก็บ่ได้พ่อได้ว่าพื้นอ้ายน้องเขากะอือ
โยกันเนี่ยมันปิดแต่พ่อมก็จะพ่อมแล้วเนาะ
แม่นั่นแล้ว
เจอ
อุ้ยยังอย่านางจะมาใบใหญ่เถอะกว่าเนาะ
แต่เคี้ยวยงยงให้ใส่ลายๆแล้ว
เออ เอาน้ำเคี้ยวหลุ่มๆเลยนะ คันมี ยอดบักอื้อบักบวบใส่แห้งกะสิแซ่บ ต้มแล้วก็แกงเลยค่ะแป๊บเดียว เดี๋ยวให้นางไปหาผักขามาใส่ สักหน่อย โอ้ยน้ำเดือดแล้วค่ะ ตำข้าวเบื่อ มาเกลือลูกหนกก่อนนะคะ สากนางคือมางอตรงงงคักแต่ค่ะโอ๊ยมืดพี่น้องเอ้ย ฮ้อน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  นะพี่อ้ายไปคือเหม่อแหละนะ หากินข้าว ถ้ากิน แกงหน่อไม้นำ สาวบัดนี้ อ้ายร้อนจังเลยค่ะ ใส่ข้าวเบื่อก่อนนะคะ ตองเอาค่ะบ่อยากใส่กลางมัน นั่งก็ไปเอาว่าสิไปเอาปลาแดกนั่นคือบ่มาจากเธอ เราจะแกงแบบไม่มีกลางมันนะคะ พริกล้อกันยังบ่มาค่ะนางตุ๋ย นั่งนั่งไปหาผักขาอยู่พี่น้องเอ้ย กินให้สมอยากเลยค่ะ ไม่ได้กิน หลายวันหลาย มื้อแล้ว หรือว่าสิใส่ทั้งอันนี้มันบอกคะ นางภาวยันมันมีกลาง มันก็เลยว่าอยากตองใส่ค่ะ อยากได้แต่น้ำเขียวๆมัน ได้แต่น้ำเขียวๆ นี่ก็เอิ้นเอื้อยนางจัดแจงให้ทุกอย่างพี่น้องเอ๋ย บ่ได้ยาก อบอุ่นดีนะคะญาติพี่น้องเพิ่นหลาย แต่ว่าอบอุ่นดีโอ้ยเหลือเข้าตา ย่านคณะมาแล้วก็ย่านแต่เฮาบ่ได้กินโน่นนี่นั่น จัดให้ทุกอย่างเลย แต่อบอุ่นพี่น้องพี่น้องหลายแต่ว่า ยามเจ็บยามปิ่นตอนช่วงนางอันตุยเกิดอุบัติเหตุก็นางอำมาลา เจซี่มาถ่ายคลิปนะ ลูกหลานเต็มมีแต่ลูกหลานในเฮือนนาง ทีนี้เราจะไม่ใส่ ไม่ใส่ทั้งขี้นะคะเราจะใส่น้ำลวกเอาแบบนี้ แซ่บแท้แน่นอนค่ะ ว่าอยากให้นางเปิดช่องเปิดช่องก็ จักนางสิพร้อมตอนใดล่ะพี่น้องเอ้ย นางสีกับสีสนับสนุนเต็มที่นะคะสนับสนุนอย่างค่ะก็คือ ซอยเบิงซอยอันนี้ให้นั่นแหละค่ะแนะนำนี่แหละแต่ว่านาง คือจะยังไม่พร้อมค่ะนางบอกว่านางเฮ็ดบ่เป็น <laughs> นางบ่ใส่กลางมันนะคะ นางสิใส่แต่อันนี้สดๆมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ตามที่บอลไปค่ะ
โอ้ยหอนเด้ อีน้อย
ไปเลย
มึงได้แล้วมาพริกมึงนะ
ได้แล้วนี่ เบิ่งได้สามสี่โมงไปกับพ่อค้านะขออ่ะบอกเฮ้ย
ฮะ
ไปเบิ่งมืออ่ะบอก
ไปเลย
อ้าจะคือแกงจะแล้วเลย
กำลังอันนี้แหละ
ประเด็นนั้นแน่นว่าเลยเด้อเอาอ่ะ
ไปได้อันนี้ได้
แล้วแต่เธอยันมันมีแช่ฟังวะ
มันเป็นอะไร
ยันว่าจะเชื่อผู้ประเด็นปลาเค้กประเด็นปรุงอันนี้ก็เชื่อบอก
เสื้อลงไป
มีต้องเอาซะ
ไป หรือว่าอย่างไรล่ะ
จ้างน้ำถือ
ไปวิ่ง
ไปเอาบ่
เอาแต่ปลาแดกตัวปุ๊กนะ
ตัวกระปุกใหญ่นะ
บอกปลาแดกปุ๊กไอ้ โชคหันดิปลาแดกข้าวตำมะฮุ่งนะเมีย
ประเด ประเด็นปรุงนะเออได้ได้อยู่บ้านหน่อยเขา
เออเมีย เออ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 เอาแต่นั่นแหละ
แล้วพระคานะพอบ่
พอพอพอ
มันมีได้ไปได้เสือกับรีโป้ง
ฮึฮึฮึอุ้ยลายแล้วสินี่ นี่ใส่บักพริกเราเอาค่ะ
นี่นะ สามลังเหิดบนไปเอาพุ่นบางค่าแล้วกันดิ
ถ้าบ่เน้นเผ็ดค่ะเฮาเน้นอัน
เออเออ
ผักคะผักคะ
หม้อข้าวมันจะได้กินด้วย
เด้มันก็ได้กินเลย
ได้กินเปล่าไม่ยังได้กินเปล่า
ซื้อผักคะซื้อผักคะซื้อผักคะ ไปไปเอาปลาแดะมาให้กูนี่กูจะป๊อดมันลายได้อีน้อยมึงว่ามันน้อยสิน้อยอ่ะปู่
ที่น้อยเดี๋ยวนะ
น้อย
ความเดียวกับมีพอซ้ำ
อืมซื้อมือ
อ่ะไปไปไปได้ปลูกบอย
เอออาจจะเท่านั้นแล้วเฝ้าเร็วๆ
นี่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 แต่ไปนี่ไปได้ลงทำไมอีก
เอ็ดเปอร์
ไปเจ๊ทิ้ง
อ่างเด็ก อ่างทางเจอ
หัวใจฉันลืมมาหาสิสีนี้
เฝ้า
เออไปจังได้กระตอนกับปู
มันมีในประเดะ
เออเลยเธอแล้วประกันอย่างนี้
ยังเถอะจะปรุงซะกัน
แล้วจะไปล่าง ไปล่างก่อน
โอ้ย พอต้มบริยินน้ำตอนซีมเบิ่งคือว่าบริสม
ถึงได้อะไรตอนนี้ส้มบ่
ว่ามันสีส้มๆเนาะ
เฮ้ยเธอมีเงี้ยนบางเธอหนึ่งเนาะ ตอนนั้นเนาะ
เสียดายเด้
นี่นะแต่ละเธอกับเขาแก่กับเขาล้างน้ำปั้นเก่งๆแล้วเธอตอนล้างเก่งแล้วเธอไม่ปั้นนะ โอ้
กะกับปั้นบีบออกอยู่นะเลยแต่ว่าฮาซีมเป็นตอดมันก็คือบริสุทธิ์
เนาะ เออมันปกตินะมันสีส้มกว่านี้กันเขาสีอันนี้มันมีหัวส้มเนาะ
อืม อืม
ข้างกับแต่ที่เล่นเนี่ยสีหวานหวานดู
ส้มก็กินนะกินเพิ่มมาส้มยาก
ยังเฮ้ย
กินเพิ่มมาส้มเยอะ
ย่างกันมันมีเป็นตะกินกาวใกล้บิซ่าได้
ว้าย สำหรับตุ้ยตุ้ยแซ่บทุกอย่างค่ะ
ยาสำหรับสัตว์นะ
ให้มากิน
กระเพาะอาหารรับได้ทุกอย่างค่ะที่มันไม่รับคือนกหนูกระปอมค่ะ
เพิ่งบันไดสิพร้อมคะ
พร้อมยัง
พร้อมสิเปิดช่องนะเมื่อได้สิพร้อม
โอ้ยมือได้กับพร้อมอยู่คู่มือแต่มันบ่พร้อมบ่ท่านมีโทรศัพท์นี่
<laughs>
มึงเอาของโลไปทายก่อนบ่ว่าวะ
เฮ้ยสีส้ม
เอาเว้ย
ๆเหลือบาทนี่
ปา ไพ่ขาบอกได้
หืม
เอ้ยแต่ละคนนะเฮ็ดแต่กว่า
อืม
กว่า
อีน้อยมันส้ม
เอ๊ะแล้วมีเปลี่ยนเพิ่มมีเปลี่ยนเนินคาแล้วไปน้ำมูน้ำคูพาไป
กันนั่นแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย น่ากะมิแต่ว่ายังบ่เฮ็ดบ่เป็นอ้างแต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นแล้วบ่ได้บ่สิเป็นหญิง
เนาะ
โอ้ยเหือเขาตา
ฉันได้ว่าเกิดมาแล้วบ่เขาเฮียนห้องห่ำ ก็นั่นแล
<laughs> มึงอยู่หยังมึงจะบ่เข้า
้วก็สิข่าวอยู่ว่าไป สิไปบรรณพ่องติ้วว่าไป
ส้มเลยเฮ้ย
หมู่บ้านเมืองว่าไปซื้อรถถีบไม้ตัวมาขี่รถถีบห้างอ่านกระขาดให้สิไปน้ำมูได้
โอ้ยย่างไปคือกูหั่นส้มเนาะ
อันนี้แล้วเฮามัก
เอาอีกเลยส้มก็มาก
เออแซ่บโน่กับโน่ไปสิไปตีสมตีหวาน
อ้อและ
แซ่บขนาดเฮ้ย
ใช่
โอ้ยยิงยันมีได้กลิ่นข้าวหุงดิ
อ่า
มันเพิ่งจะว่ามีเห็นห้อนเลยหม้อเพิ่งยังดีแล้ว โอ้สวยงามพระรามเก้าค่ะ
ค่ะ
สวยมากค่ะเลิศเลอ
อีนี่ มึงว่าอลีมึงพ่อบ่
นำแล้วก็สวัสดเอาฮะ
มึงพ่ออลีบ่ใส่เลยนะคะ
ใส่เลยค่ะอู้อร่อยมากมาก ส้มแค่นี้นะ สัน น่ากินจ้ะ
อันนี้ใส่หมดแล้วเหรอ
จ้า ใส่หมดเลยค่ะสันไม่ทิ่มนะสันม้วนกินค่ะคือควายค่ะ
ค่ะ
จริงๆค่ะถ้าดูค่ะสันไม่ทิ้งนะคะสันกินค่ะ
ถ้าว่านังตุ๋ยนะแซ่บนะนังกับบ่อยากอดับประไดดอกพี่น้องเอ้ยนะเพราะว่านังกินแซ่บทุกอย่าง
ถ้ากินคือนั่งนี่คือสิบตาย
อืม
ถ้ามีแนวกินนะ
โอ้ย มันจะออกเปรี้ยวๆอ่ะเพราะว่าคือว่าซีแบบบ่ได้อันนั้น
เออเฮาสีเฮาย่ำตัวเลยกันเนาะจริงเนาะ
อืมที่แท้
คือว่าเธอว่าเธอล่างไล่น้ำแล้วเนาะ
ที่แท้แล้วก็ต้มแบบนี้น้ำบัดนึงเนาะพอแท้
เออเย็นเอาเธอหนึ่งเนาะเอาเฮ้ยนะ
โอ้ยผิดสูตรแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
แซ่บเอานะ
ที่หลังเขาจะดูแลกอไม้ให้มันออกแล้วเขาจะโทรเธอมาแกล้งค่ะ
อ่า
เอาอนากรขึ้นเถิดกับวันนี้ เอาเสื้อป้อบอย
แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินมึงมีกระตาบ่
เฮ้ยเอาเสื้อป้อบอ กระตาก็ได้แต่กระตาตัวนี้เขาเสื้อคู่เอาก็ได้เสื้อเพื่อเขาได้หิ้วเอาเนาะ
เออสักครู่ สักครู่หิวเอามันจัง
ใส่กับอันนั้นหมอนะเขาก็หิ้วเอาก็ได้
พี่อันนี้พวกนะ
เออบ่เอาเอาข้อก็มันก็เอาก็ได้เอาง่วงคู่กันละวะหาง่วงคู่รุดแล้วเขาก็ไม่ได้กินแล้วเขาเฮิม
อืมอืม จะเฮ
เขาก็ยิ่งเขียว
โอ้ยมันสมน้ำอีหยัง
เขาก็ยิ่งเขียวแต่น้ำมะพร้าว
แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กิน
เป็นเนี่ยลูกบอ เป็นคือเธอว่าว่าบอเป็นเนี่ยอยู่บอ
เออ ห่อเลยได้
เป็นเย็บเป็นคือเธอว่าย่าบอเนี่ยนะ
แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กิน
เป็นเย็บคือเจ็บงอนเจ็บแงนย่าบอเนี่ยนะ
เป็นเปอร์
จะได้เป็นเจ็บนิ่งนิ่งมึงมึงนะงอนย่าบอ
แซ่บแล้วล่ะสมนิดหน่อยก็อย่ามัน
มันจะส้มแค่ไหนขอเพียงให้มันสุกเอาลงมานี่จะกินให้หมดเลย ไม่สนใจ แซ่บตลอด
บัดตอนมันแบบบริสม
มันสุ่มน้ำมันห้องกันเลยเขาต้มแล้วมันออกได้น้ำมันเนาะ
<laughs> นะ คือว่าตอนซีแบบโอ้ยสิเอาเลยเลย
ส้มแห้งบ่เฮ้ย ส้มแห้งอยู่
อ่ะซิมเบิ้ง
แซ่บ ภาษีส้มแห้งแบบนี้นัวกับนัวเฮ้ย
<laughs> นางเสียบตลอดพี่น้องเอ้ยไปไปไปเอาไปกินน้ำกันค่ะ
เออ แซ่บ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 
อันนี้ อันนี้เก็บไว้นี่ใส่กะละมัง
วันนี้แล้ววันนี้นะคะมาทำมาที่ล่าง
เอาไปกินอยู่บ้านน้อยพี่น้องเอ้ยไป
จ้าเอาไปนอนตาล่มอยู่บ้านน้อยพานะบ่
เหรอ
ไม่เอานะหลงพูดก่อน
เสื้อข้าวนะเออ งามมาลิ พอดีเนาะ หุงข้าวกินกับ
ปาดทู
อ้าย
แกงเต็มหม้อบักใหญ่ห้อย
มามามา ห่วงขู่นางอันนี้กัน
แล้วก็สูบยาน่ะเนาะอยากก็บ้างเนาะ
อยากกระบัง
นั่นซุปยากระบังค่ะ
อยากก็บ้าง
อีน้อยมันส้ม ผสมแห้งดอกอืมแซ่บ แซ่บแซ่บแน่นอนมา
เอาเอาซื้อ
หมอลำกับมาได้บ่ดีมือดีพี่น้องเอ้ยอาสบายดีพี่น้องดู
อาสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ
เออ อาจจะก่อนนะก่อนก่อนกินข้าว
เอามาแล้วจ้ะค่ะมาแล้ว
อาจจะก่อนก็ได้เอา จะก่อนก็จะก่อนเอาดึงดึงดึงจะก่อนก็
ทั้งนั้นแหละทั้งนี้นะจ๊ะค่ะ
อ่ะ
เสียงข้างน้องนางห
จ้ากินแกงน้ำไม้แล้วกับพังเพลง
ูบ่ซ้ำเว้า
ฟังลำไปนำ
พร้อมนะคะอุ้ยความสุขของกระเทย
สายคนนี้ห้องไห้ เสียใจหูบ่ควันยืน คิดว่าเขาหัก
ตกลงสิกินข้าวจะฟังเพลงก่อนเดี๋ยวนี้
สุดท้ายไอ้ก็ ทนกลืน
ฟังเพลงก่อนแล้วจังสิกินข้าวจังเจริญอาหาร
อยากลืมวันคืน คืนสองเฮาเข้าสร้าง บ่ว่าหยังดอกอยากบอกอายบ่ว่าหยัง
เราลองไปแล้วยกหนึ่งขอฟังอีกยกสองนะคะ
บ่ได้ เครียดสั่ง
ของนางสียังพอได้ฟังค่ะ
ความหวังนั่งกินน้ำตาล ข้าวนานกินเหล้า กินเฮาป่าสดดอกนา แฟนเก่าเข้าไปบ่ละต้องหลั่งน้ำตาอาบแก้มดวงแดงส่วนตัวเฮา
เมื่อวานเนี่ยเอาเข้าไปไลฟ์สด
คิดว่าเขานั้นหักอาย สุดแสนเสียดาย
ตักไม่จะได้กินอยู่บ่คะ
ที่อายบอกเลิ
บัว ทาตัวไอ้ก่อน
กกับแฟน ขอโทษเด้อน้องที่มองน้องบ่หนักแน่น
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
แดนเซอร์กลับมา แดนเซอร์กลับมา
สุดท้ายเขาดีกับแฟน
เดนเซอร์เฮือเฮือเมียเรา
วางแฟนฟังนายหัวใจ
เมียหน่อยเราอาจจะ
ขอโทษอายโง่ หูโตก็สายเกินแกง คนทักเขาที่ฝ่ายแพ้กับบ่เลียวแลแพ้สู่ผ่านไป ชาตินี้ทั้งชาติบ่บังอาจจะหักกับภายได้แต่นั่งเก็บหัวใจ ขออภัยที่อายโง่เอง
โอ้ยเอ้ยโทษทีเฮ้ยคือบ่ได้อยู่ว่าบ่ได้ถ่าย
สวัสดี
สวัสดี โทษทีโทษทีโทษทีจ้
ค่ะ
มาที่เฮ้ย
ก่อนรับประทานอาหาร
า
หิมาเฮ้ยหิมา
พี่น้องเอ้ย ได้ต้องมีเสียงเพลงเสียงลำ
จริง มาเม่
เราคือตักหลายถ้วยถ้าคือว่าเออ
จากลาบสิ้นลาบป่านี่หิมา
เอาสองถ้วยนี่เลย
สองถ้วย
ยังเงายังอยู่ในหืนหัน
แกงหน่อไม้จ้ะค่ะแกงหน่อไม้กับขัวสิ้น
แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ
อีนี่กูมึงน่ะไงงานงานดอกงานบุญไปลักขัวสิ้นมาแต่ใส่ค่ะ
ถ้าใคร จ้า กะฮู้อยู่ว่าซั่นน่ะ
ต้องกินแถวบ้านแถวเมียงมาไล่เจ้ากินข้าวไล่
เอากินแบบนี้
แม่นควม
เฮือน
แกงหน่อไม้
ตัวเนาะ
นี่นี่โจกไว้ให้
สู้กินกับ
พี่อ้ายกินซะก่อนพี่น้อง
หน่อไม้ขามปีจ้ะค่ะหน่อไม้ถุง
มาแม่แม่มาแม่
เพราะว่า
โอเคพี่น้องค่ะ
เพราะว่าอีหนูนะถ้าไปทางไหนเลยใส่เงี้ยคันบ่เอาค่ะกินอิ่มเลยมันบ้านมันอยากอีกลดขยอนเลย
ก่อนจะกินข้าวก็ได้ฟังเพลง
เห็นได้จ้ะ
ได้
แหละค่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่ก่อนนะคะต่อของคุณหนูก่อน
พ่อใหญ่
ถ่ายจบไปแห่
เอา
สิบไป
ก็จบแล้วไงก็จบก็จบ
พ่อใหญ่คะ
เนาะแล้วก็ถ่ายต่อ
เอากินกินกิน
ถ้ากินเสร็จนี่พ่อใหญ่ต้องไปแล้วผมมันตกน้ำแล้วตายเป็นเผาโอ้
ฮะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อค่ะมาเด้อค่
ย
กิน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 เอาสิ
ะ แกงหน่อไม้แซ่บๆน้ำกันมีแถมไอ้ยายอนเฮาดีพี่ยอนงานดอกมันสี่น้ำเดี๋ยวจังฟังลำนักทางช่องเจอมราต่อนะคะ พี่น้องค่ะไปละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะค่ะ
สวัสดีค่ะบ่เห็นซ้ำ
ใส่ล่ะสวัสดีค่ะนะ <laughs>
สวัสดีค่ะวันนี้กินแกงหน่อไม้จ้มค่ะ
จ้า ที่ไม่ได้กินเป็ดกินไก่ก็เพราะอำมาลามาค่ะ
จ้าอำมาลาดวงไม่ดีค่ะ